บิดีโชเบ
สิบล้านสิบล้านเป็นของเรา ของเราคนเดียว ท่านเห็นไหมศิวะ
สิบล้านเหรอ
<laughs> ใช่ แต่เงินเนี่ยมันไม่ใช่ของผมหรอกนะคือว่าผมเจอมันตรง
ฝังอยู่ใต้ดิน
อ๋อใช่ใช่
ตรงที่เจ้าประสบอุบัติเหตุ
ใช่
ข้ารู้ทุกอย่างพวันดาส
งั้นท่านถามผมทำไม ผมเจอเงินที่นั่นผมเอ่อ
เจ้าจะทำยังไงกับเงินนี่ เจ้าคิดอะไรอยู่พวันดาส
ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่า ผมจะไม่เป็นคนโง่อีก
แล้วเจ้าไม่คิดว่าเจ้ากำลังทำผิดอยู่อย่างนั้นเหรอ
แล้วท่านคิดว่าอะไรถูก
หมายถึง
ท่านคิดว่าผมควรจะส่งเงินให้กับตำรวจไร้ความซื่อสัตย์อย่างนั้นใช่ไหมอะไรรับรองได้ว่าพวกเขาจะมอบเงินนี่ให้กับเจ้าของที่ถูกต้องโดยที่ไม่เอาไปแจกจ่ายพวกตัวเองล่ะ ถ้าผมเอาไปให้ตำรวจ พวกนั้นก็ไม่เอาไปคืนให้เจ้าของอยู่ดีเพราะงั้นสู้เอาเงินมาใช้ให้เกิดประโยชน์ดีกว่าไหมใช่ผมจะเก็บไว้เองผมไม่คืนถ้าผมเก็บไว้เองจะเป็นไรไป ผมไม่อยากให้ใครมามองหรือว่าผมว่าเป็นคนโง่อีกผมไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนั้นอีกแล้วล่ะผมไม่อยากโง่แล้วทำไมคนที่ซื่อสัตย์อย่างผมจะทำแบบเดียวกับเขาไม่ได้ผมจะถือว่าเงินนี่เป็นรางวัลของการทำงานหนักและซื่อสัตย์ไม่ได้เหรอผมต้องลำบากทั้งชีวิตหรือไงอะ
อะไรที่เจ้าประสบมาไกลจนถึงวันนี้เล่าพวันดาส มันเป็นผลจากการกระทำของเจ้า การกระทำที่เจ้าทำในชาตินี้ และในชาติที่แล้วก็เช่นกัน
นี่ก็เป็นผลของการกระทำ ถ้าท่านลงโทษในบาปของผมได้ทำไมท่านไม่ให้ผมเก็บเกี่ยวผลจากการทำดีบ้างล่ะ
เงินเนี่ยเป็นของคนอื่นเนอะพวันดาส
ของใคร ถ้าให้ที่อยู่เข้ามาผมสัญญาว่าจะเอาไปคืนเขา ไม่รู้ใช่ไหม ถ้าท่านไม่รู้ว่าเป็นของใคร โปรดให้ผมมีชีวิตที่สงบเถอะถือว่าผมขอร้อง อย่าขอให้ผม ฟังจิตสำนึกของผมและแยกแยะอะไรถูกอะไรผิดเลยผมต้องการเงินนี้นะท่าน มันจำเป็นต้องใช้ ผมต้องใช้เงิน ผมทนฟังจิตสำนึกของผมไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เงินนี่นะ ท่านไม่รู้หรอก ท่านไม่รู้หรอกว่าผมต้องการเงินนี่มากแค่ไหน ผมมีโอกาสกำหนดชะตาตัวเองผมรู้ที่ท่านไปเพราะโกรธผม ทำไมผมถึงมีชีวิตที่ดีไม่ได้ผมไม่เคยเห็นเงินมากแบบนี้มาก่อนผมไม่เคยนึกว่าจะมีเงินมากถึงสิบล้านท่านได้ยินไหมสิบล้านเชียวนะเงินตั้งสิบล้าน
อะไรสิบล้านคะ
เงินนะ คุณงดงาม ไม่พระเจ้าให้เธอเห็นไม่ได้ ต้องเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ เออ
สิบล้านรูปีอยู่ไหน
บ๊อบบี้
ฮะ
เอ้ยผมฝันไปนะมันเป็นแค่ความฝัน
ในฝันหามาได้ยังไงล่ะ
ในฝันหามาได้ยังไงคุณจะอยากรู้ไปทำไมกัน
ฉันเป็นเมียคุณนะฉันมีสิทธิ์รู้ทุกเรื่องคุณไม่ควรปิดบังฉัน
ผมเจอเงินสิบล้านอยู่ข้างถนนขณะที่ผมกำลังนั่งสำล้อเอาเงินกลับบ้านแล้วคุณก็ปลุกผมขึ้นมาพอดี
ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยๆก็ได้ฝันว่ารวยละ
ใช่เป็นฝันดีชีวิตเราอาจจะเปลี่ยนแปลง
อืม
เออ บ๊อบบี้ มานี่สิ เออหมายถึงเข้ามาใกล้ๆผมสิ
ใกล้เหรอ
เอาล่ะคุณบอกผมนะลองคิดดูถ้าคุณมีเงินสิบล้านรูปีเนี่ยคุณจะทำอะไรบ้างไหนบอกมาสิ
สิบล้านอย่างนั้นเหรอ
ใช่
สิบล้านโอ้ยอุ้ย
เอ๊ะจะทำอะไรผมแค่ขอให้คุณคิดเท่านั้นเองนะคุณจะไปไหนเนี่ยฮะ
ค่ะค่ะ
บอกสิว่าคุณจะทำอะไร
อืม สิบล้านเหรอ ถ้าฉันมีสักสิบล้านนะ ฉันจะดีใจมากเลย
นั่นสิแต่ว่าคุณจะทำอะไรบ้าง
ฉันจะไปดูหนังราเมสกัวบากัสทุกอาทิตย์เลยรู้ไหมอาทิตย์นี้เขาฉายเรื่องอะไร
อืม
เธอหลงรักแทบบ้า
อืม ได้เงินมาตั้งสิบล้านแต่คุณแค่จะดูหนังเหรอเนี่ย
ไม่หรอก ฉันก็จะใช้เออซื้ออย่างอื่นด้วย
เช่นอะไร
ฉันจะซื้อสารีแพงๆ เหมือนที่เมียคุณคันนาเขาซื้อไงเล่า
คุณจะซื้อสารีหมดสิบล้านเลยเหรอ
ไม่นะไม่ฉันจะไม่ใช้เงินไปกับการซื้อสารีทั้งหมดหรอกนะฉันจะใช้ซื้อไม่มากเราจะต้องเก็บไว้ค่าเล่าเรียนที่เหลือของบาลูกับบราบี้ด้วยนะ
งั้นก็ต้องใช้เงินประมาณห้าแสนรูปี
เออเออใช่ก็ประมาณนั้นแหละ
แล้วจะทำอะไรอีก
ฉันจะซื้อทีวีเครื่องใหญ่ด้วยเอาแบบ สาม ดี
อ่าฮะ
เราจะได้ใส่แว่น สาม ดี ดูหนังกันยังไงล่ะ
อ๋อใช่
ฉันเออฉันจะซื้อตู้เย็นสองประตูเอาให้ใหญ่กว่าตู้เสื้อผ้าของเราเลยแบบมีกดน้ำดื่มจากด้านนอกด้วยนะ
และ โอ้กดดื่ม
<laughs> ฉันจะซื้อเอ่อไมโครเวฟด้วยนะ
อะไรอีก ได้เลย
เราจะทำป๊อปคอร์นกันแล้วจะทำซามโมซ่าใช้น้ำมันน้อยๆเพื่อจะได้กินได้ด้วยนะ
โอเค
เออและ
และ บอกผมสิชักจะสนุกแล้วว่า
เราเราจะซื้อเครื่องนวดเท้าพอคุณกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆจะได้นวดเท้าแล้วก็จะได้รู้สึกผ่อนคลายยังไงล่ะคะ
อืม ทำไมซื้อแค่เครื่องนวดเท้าซื้อเก้าอี้ไปเลยเอาที่แบบนวดทั้งมือทั้งเท้าแขนขา นวดหัวนวดทั้งตัวตืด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 อะ
ใช่ฉันก็จะใช้ด้วยค่ะ
<laughs> เอาอีกคุณจะทำอะไรอีกไหนบอกผมมาสิบ๊อบบี้
โอ้ฉันจะซื้อรถหรูๆใช่
สองล้านรูปี
รถคุณคันนาอย่างน้อยๆก็ล้านห้าแล้ว
ช่างหัวคุณขนาดนี่ไปพูดถึงเขาทำไมเล่าฮะ เราจะซื้อรถที่ดีกว่าคุณคันนา คันนาเทียบเราไม่ได้หรอกไหนคุณจะทำอะไรอีกฮะบอกมาสิ
เมื่อเราซื้อรถเรียบร้อยแล้ว บ้านเราเออก็ควรจะดูดีด้วย เราจะย้ายไปบ้านใหม่ ที่ที่มีคนชั้นสูงอยู่ ถ้าเราถูกแวดล้อมด้วยคนรวยและก็มีวัฒนธรรม อนาคตของลูกเราก็จะดีไปด้วย
อนาคตของลูกเรา
อืม
หมายความว่า เราจะซื้อแฟลตที่อยู่ในเมืองสักสี่ล้านรูปีเราจะซื้อบ้านไร่นอกเมืองด้วยก็ได้บนที่ดินหนึ่งเอเคอร์น่าจะประมาณสักสี่ล้านสี่สิบบวกสี่สิบบวกยี่สิบเอ่อ ถ้าหากเราซื้อเพิ่มอีกก็จะเกินสิบล้านแล้วนะเราคงจะไม่ซื้อ ไม่ซื้อดีกว่าถ้างั้น
ใช่แล้วล่ะ ทำไมคุณจะต้องฝันถึงเงินจำนวนเล็ก คุณน่าจะฝันถึงสักสี่สิบห้าสิบล้านรูปี ดูอย่างคุณคันนาสิ เขาไม่เคยฝันอะไรน้อยกว่าห้าสิบล้าน ไม่เหมือนคุณที่จะไป holiday ที่สวิตเซอร์แลนด์อยากฉลองครบรอบแต่งงานที่ปารีส แค่สิบล้านน่ะไม่พอหรอก มันน้อยเกินกว่าจะเติมเต็มความฝันของเรา อย่างแรกคุณทำให้เราฝัน และไม่ช้าเราก็กลับมาสู่ชีวิตจริง ช่างมันเถอะฉันจะไปชงชาให้คุณก่อนนะ เพราะว่า ฉันไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะหาคนใช้ให้คุณได้นะ
เราจะทำให้คุณคันนาต้องอิจฉาเราบ้าง แต่ว่า เห็นด้วยกับบ๊อบบี้นะที่ว่าเงินสิบล้านมันไม่ใช่เงินก้อนใหญ่เลย เออหมายถึง เราจะต้องหาทางทำเงิน จากที่เรามีอยู่ตอนนี้ ให้เพิ่มมากขึ้น เพื่อเติมเต็มทุกความฝันของเราให้เป็นจริง
เราจะเริ่มทำงานทีหลังภวันดัส ก่อนอื่นบอกสิว่าทำไมเมื่อวานไม่มาทำงาน ตอบผมสิ รู้ไหม เราเสียออเดอร์มูลค่าสองแสนไปก็เพราะคุณ พนักงานไร้ค่า และทำให้สูญเสียอย่างคุณ ควรได้รับการลงโทษ ควรจะเป็นบทเรียนให้กับคนอื่นๆ เข้าใจไหม คุณคิดว่าเราทำองค์กรการกุศลหรือไง ทำไมไม่พูดล่ะฮะ ทำไมเงียบไป ตอบผมมา ไม่งั้นก็ลาออกไปซะ เอาเฮ้ย นี่อะไร
จดหมายลาออก
จะลาออกจริงเหรอ คุณบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ท่านครับเราได้รับแฟกซ์ครับ
นี่ไม่เห็นหรือไงว่าฉันกำลังยุ่งอยู่ไว้อ่านทีหลัง
ท่านครับมีคนจากสำนักงานใหญ่โทรมาบอกว่านี่เป็นเรื่องด่วนมากนะครับ
ขอเวลาเดี๋ยวพวันดัสขออ่านก่อนเดี๋ยวก็จัดการคุณทีหลังเฮ้ย เฮ้ย เออ เออ เฮ้ย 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 เออ นี่อะไรอ่ะ เออ
นี่ของผม นี่ของคุณ
เออเอาเออคือเดี๋ยวคือนี่คือเออ
เรียกพนักงานทั้งหมดมา
เรียกมา
ได้ครับท่าน
<laughs> หวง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 ที่
เหนื่อย โอ้โห
อืม ฮิว อืมนิ่มสบาย
อืม
เออคือ
บีดี
ไม่ถูก ไม่ใช่บีดี นับจากนี้ เรียกผมว่าท่าน
เออคือเออ
เพราะว่า
อุ้ย
ผมไม่ใช่พนักงาน
เออ
ผมเป็น หุ้นส่วนบริษัทนี้
ฮะ
เออ
เออ
เป็นหนึ่งในคณะกรรมการ
เออ อืม
เอออืม
อืมอืม
ผมเป็นเจ้านายคุณ
เออเออ
ใช่ไหมคุณการิยาอดีตเจ้านาย
เออ
เออคือครับ ครับ
ขอน้ำสักแก้วสิ
เออฮะ
เออ
อุ้ยเออเออเออรามลัน
รามลันลาพัก
เออฮะ
คุณช่วยทำเพื่อเจ้านายคนใหม่ไม่ได้เหรอ
เออคือภวันดัสเออเออไม่ครับผมหมายถึงเออเออใช่ครับ น้ำ น้ำเย็นหรือว่าน้ำอุ่นดีครับ
ทั้งสองอย่างผสมกัน
เออโอ้โหเออฮะ
เดี๋ยวก่อน
โอ้โห เออคือ
ฮะ
เออฮะ เออ เออฮะ
อืม
เออโอ้ย
โอ้โห
ฟังผมให้ดีนะทุกคน ต่อไปทุกคนต้องทำตามที่ผมพูด
เออฮะ
เออ
ถ้าใคร ไม่เชื่อฟังผมผมจะสั่งสอนให้หลาบจำ ต่อไป พวกคุณจะตั้งใจทำงานทุกคนจะตั้งใจทำงานของตัวเอง ไม่มีใครควรมาสายถ้าคุณมาสายผมจะหักเงินเดือนพูดถูกไหมเข้าใจไหม
แต่ว่าบีดีเออ
ท่าน
เออครับท่าน
ไปทำงานได้แล้วเร็วเข้า เร็วสิ <laughs> โอ้ย โอ้ คุณคือแรงบันดาลใจของผมรู้ไหม ผมอยากประสบความสำเร็จมากกว่าคุณ ผมต้องการเป็นเจ้าของบริษัทที่ใหญ่กว่าคุณ แม้แต่รูปผมก็จะแขวนอยู่บนผนัง ข้างล่างจะเขียนว่า Balu Underwear and Vest International สวมใส่ข้างในสบาย ไม่ ผมจะไม่ลอกคุณ ต้องใส่ข้างนอกได้ด้วย แต่ชั้นในต้องใส่ข้างในสิ เออหมายถึงมันใส่ได้ทุกที่ไม่ใช่แต่ เออไม่ช่างมันเถอะ เอาไว้คิดทีหลังแล้วกันนะ ผมจะเป็นคนสำคัญแล้ว ฉะนั้นผมต้องสัมภาษณ์ออกทีวี ผมจะทำตารางเวลาของตัวเอง ทำอย่างนี้เจ็ดโมง ทำอย่างนั้นแปดโมง แบบนี้เก้าโมง แล้วก็อื่นๆ เขาจะทำชีวประวัติผมด้วยพวันดัสโชเบผู้มีวิสัยทัศน์พวันดัสโชเบบุคคลตัวอย่าง เขาคือนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประเทศนี้ โอ้โห แค่คิดก็มันแล้ว
บีดีโชเบ
บ๊อบบี้ บ๊อบบี้ คุณอยู่ไหนมานี่เร็ว
บ๊อบบี้อยู่นี่ค่ะชะตาของฉันไม่ได้ถูกกำหนดให้ออกไปจากบ้านหลังนี้เลยนะ
ถ้าผมบอกว่าชะตาของคุณมันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วล่ะ
จะให้พวงมาลัยฉันเพื่อเอาใจฉันหรือไง
เปล่า คุณเข้าใจผมผิดนะ เอางี้ เปิดกระเป๋าดูสิว่าข้างในมีอะไร
งั้นเหรอ
ดูสิ
เดี๋ยวลูกสะใภ้จะเอาอะไรออกมาจากกระเป๋าระวังด้วยนะ
เออฮะ
อะไรนะ
กระเป๋าเขามีแต่ลวดเย็บกระดาษแต่จำไม่ได้เลยเดือนที่แล้วพอโดนตำที่นิ้วบวมตุยเลยจำได้หรือเปล่าล่ะฮะ
พ่อครับ อาทิตย์ก่อนผมทำความสะอาดกระเป๋าแล้วไม่มีแล้วล่ะครับเปิดสิบ๊อบบี้
หืม เหรอ
ค่ะนี่ซองจดหมายนี่ใช่แล้วล่ะทั้งชีวิตฉันได้แต่ซองจดหมายอะ
บ๊อบบี้เปิดกระเป๋าดูสิ
ค่ะคุณได้เลื่อนตำแหน่งเหรอคะ
นี่จดหมายลาออกไม่ใช่เลื่อนตำแหน่ง
ลาออกของใคร
ของผม
อะไรนะคุณลาออกอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ดูสิคะพ่อเขาลาออกจากงานและยังมาบอกว่าชะตาหนูเปลี่ยนไปน่ะ
พักกูชีวิตเธอจะไม่ดีขึ้นแน่มีแต่จะแย่ลงแย่ลง
คือ
บ๊อบบี้ในกระเป๋ามีอีกฉบับหนึ่งนะลองเปิดดูนะเปิดดู
ข้างในเป็นจดหมายฆ่าตัวตายหรือเปล่าเนี่ย
อย่างน้อยๆก็เปิดดูก่อนว่ามันคืออะไรนะ
ค่ะคณะกรรมการคืออะไรอ่ะ
จดหมายจะทำโดยคณะกรรมการอย่างนั้นรีบอ่านสิลูกสะใภ้อ่านเร็วๆ
เขียนว่าขณะนี้คุณพวันดัสโชเบเป็นสมาชิกคณะกรรมการที่เคารพท่านหนึ่งของ ที ทู Underwear and Vest International หมายความว่ายังไงคะพ่อ
ว่าพระเจ้ามันน่าทึ่งมากเลยลูกพ่อทำได้ดีมากเลยลูกทำได้ดีจริงๆนะเนี่ยสุดยอดเลยลูกเอ้ยเยี่ยมมากนะ
พ่อคะบอกหนูหน่อยมันหมายถึงอะไรเหรอคะ
ลูกสะใภ้มันหมายความว่าพระกูน่ะไม่ใช่พนักงานของบริษัทอีกต่อไปแล้วนะแต่กลายเป็นหุ้นส่วนไปแล้วเขาคือผู้ถือหุ้นของบริษัทแล้วโอ้ยพระกูบอกพ่อทีสิว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย
อ๋อ ฮะ
คือว่าผมเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งนะครับแล้วผม้ก็เอาเงินทั้งหมดไปลงทุนในหุ้นของบริษัทผมนะพ่อ
โอ โอ้เหรอโอ้
ผมเพิ่งจะซื้อหุ้นเมื่อวานและโชคดีวันนี้ราคาหุ้นก็พุ่งพรวด
ว้าว
ทำให้ผมมีหุ้นส่วนในบริษัทสองเปอร์เซ็นต์
โอ้ เว้ยสุดยอดไปเลยลูกพ่อนี่นะ
นั่นมันก็ดีหรอกนะ แต่ไม่ต้องลาออกจากงานก็ได้นี่นะ ทำไมต้องลาออกด้วยตอบฉันสิ
อืมบ๊อบบี้มานี่มา นั่งลง เป้าหมายของผม มันสูงกว่างานที่ผมกำลังทำอยู่มากสูงกว่านั้น ผมจะอธิบายยังไงดี เมื่อก่อนผมเคยไปทำงานสายผมเคยกลัวว่ากัลยาจะดุหรือไล่ผมออกจากงานคุณจะเคยว่าผมเลยคุณถามผมว่าวันนี้กัลยาดุคุณหรือเปล่ากัลยาไล่คุณออกจากงานใช่ไหมผมไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นอีกต่อไปแล้วเมื่อก่อนกัลยาเป็นเจ้านายผมแต่ว่าตอนนี้ ผมเป็นเจ้านายของกัลยา
อะไรนะ
ใช่
จริงเหรอ
จริง <laughs> ต่อไป คุณจะไม่มีปัญหาเรื่องแก๊สหมดแล้วพ่อก็ไม่ต้องใส่แว่นลางๆอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อนพักกูพ่อขอเป็นแว่นทองคำนะตกอับจำนำได้
ได้ครับคุณไม่ต้องกังวลเรื่องไม่มีเบาะนั่งหรือว่าไม่มีสารีแล้วครอบครัวเราจะไม่เจอปัญหาอะไรอีกแล้วทั้งนั้นจะไม่มีอีกต่อไปผมสัญญาบ๊อบบี้ ว่าผมจะซื้ออะไรก็ตามที่คุณต้องการผมสัญญา คุณจะมีทุกอย่าง คุณคิดเอาไว้เลยแล้วคุณจะได้แน่ผมสามารถซื้ออะไรก็ได้ให้คุณเพราะว่าตอนนี้ ผมมีเงิน มากพอที่จะซื้อทุกอย่างได้แล้ว เยี่ยมไปเลย
พี่โจเบ กลับมาจากเที่ยวกัวแล้วเหรอคะ
ใช่เรากลับมาแล้ว
หวังว่าคงไม่เผชิญความลำบากระหว่างการเดินทางนะ ว่าแต่นั่งรถไฟไปกัวนี่ใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วจะต้องซื้อตั๋วไว้ก่อนหรือว่าจะต้องคอยตั๋วน่ะฮะบอกหน่อยสิฉันไม่เคยไปเลยน่ะ
ไม่ใช่คุณมิชราเราไม่นั่งรถไฟเราขึ้นเครื่องบินเรานั่งเครื่องบินไปทั้งขาไปแล้วก็ขากลับ
หา โอ้
บินไปแล้วก็บินกลับแบบนี้ฟิว
หืม
แล้วก็บินกลับฟิ
อืม
เฮ้ยนี่นี่
โอ้โห
ระวังตกนะ
โอ้
เราแค่ใช้เวลาไปสนามบินและจากสนามบินกลับมาบ้านแค่ไม่กี่นาทีเองอะนะทางไปลักเนามาคานปุระถนนเป็นหลุมเป็นบ่อมันแย่มาก
เออ เออ ใช่แล้วว่าแต่บริษัท คงจะออกค่าตั๋วให้ไปเที่ยวสินะใช่หรือเปล่าเปล่าค่ะคุณวิชราหาเออคือว่าเออคุณพวันดัสเขาถือหุ้นส่วนของบริษัทอยู่นะคะ เราไม่ต้องเดินทางโดยรถอีกต่อไปแล้วล่ะเราต้องเดินทางโดยเครื่องบินเท่านั้นนะคะ เออเออคือว่าฉันตั้งนมในเตาเอาไว้น่ะเออเดี๋ยวฉันมานะจ้ารีบไปดูเถอะเดี๋ยวมันจะไหม้ ใช่เอ๊ะอะไรนะนมน่ะเออใช่เออมันจะเดือดไม่ใช่ไหม้สักหน่อยไปดูเถอะได้ <laughs> พ่อคะนั่งเถอะ
เฮ้ย
เอ
ในที่สุดก็ถึงบ้านสัก
<laughs> เฮ้ย
บ๊อบบี้พอต้อง
ที
เฮ้ย
ยอมรับนะว่าไม่ว่าใครจะไปเที่ยวที่ไหนก็ตามเมื่อกลับถึงบ้านจะรู้สึกดีเสมอเพราะคิดถึงบ้านมากมายมหาศาลเลยล่ะ
อืม ใช่แล้วล่ะค่ะพ่อ
พออยากจะดื่มชาที่บ้านสักแก้วแล้วล่ะอืม
ได้ค่ะพ่อเดี๋ยวหนูให้ราเมศชงให้ราเมศ
ครับคุณผู้หญิง
ไปเร็วๆเข้าฟังฉันก่อนสิ
อ๋อครับคุณผู้หญิง
ชงชาเขียวให้คุณพ่อแก้วหนึ่ง
ได้ครับ
นี่ฟังนะ
เออฮะเออเออ
ฟังตรงนั้นไม่ได้หรือไง
เออได้ครับคุณผู้หญิง
โอ้ไม่ไม่ต้องใส่น้ำตาลล่ะไปได้แล้ว
ครับคุณผู้หญิง
คนใช้สมัยเนี้ยต้องให้บอกทุกอย่างไม่ว่าจ่ายมากแค่ไหนก็ตามเฮ้ย
อืม
โอ้ย
ป้อง
อะไรเนี่ย
บาลูไม่เล่นป้อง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 
ไม่เล่นนะ
บาลูเล่นพอแล้วไปอ่านหนังสือไปการบ้านกองท่วมเลยนี่ฮะรีบไปจัดการซะ
ไม่ครับพ่อผมอยากเล่น
ลูกเล่นพอแล้วรีบไปอ่านหนังสือไม่งั้นพ่อจะตีนะ
ถ้ากูดุลูกไม่มีเหตุผลเลยนะ
พ่อครับตอนนี้เขาชักจะซนมากขึ้นพ่อไม่รู้หรอกครับว่าครูเขาโทรมาฟ้องตั้งสองครั้งแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
เรียกไง
บาลูถ้าครูมาฟ้องพ่ออีกพ่อจะส่งลูกไปโรงเรียนประจำพ่อมีเงินจ่ายแล้วนะ เข้าใจใช่ไหมอย่าซน
พักกูพูดดีๆกับลูกที่เขายังเด็กอยู่นะ อธิบายกับเขาดีๆเขาจะเข้าใจนะดูไปก็มาช่วยให้อะไรดีขึ้นนะ
อยากให้ผมพูดดีๆใช่ไหมครับ
ใช่
บาลูมาหาพ่อสิบลาบี้บาลูฟังพ่อนะ ถ้าลูกสองคนสอบผ่านได้คะแนนดีแล้วก็พ่อจะพาลูกไปเที่ยวอีก
ถ้างั้นเราจะไม่ได้ไปไหนแน่นอน
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะพ่อไม่ผิดคำพูดกับลูกหรอกพ่อน่ะเขามีเงินจ่ายได้
เออ
ใช่
แม่คะหนูคงไม่ได้คะแนนเลขดีหรอกมันจะมีผลกระทบต่อคะแนนรวมค่ะเพราะว่าพ่อน่ะเลิกสอนหนูแล้ว
พ่อก็ไม่ได้จะเลิกสอนนะแต่เพราะว่าช่วงนี้งานที่บริษัทพ่อมันยุ่งมากเพราะงั้นช่วงนี้พ่อก็เลยไม่มีเวลามาสอนการบ้านลูก
ยกเลิกแผนไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ต้องเลย เราจะให้บลาบี้ไปเรียนพิเศษที่โรงเรียนติวที่แพงที่สุดในคานปุระมันชื่ออะไรนะ
เมทาคลาสค่ะ
โรงเรียนเมทาคลาสเราจะส่งลูกไปเรียนพิเศษที่นั่นแค่นี้ก็สิ้นเรื่องพ่อจ่ายไหวอยู่แล้วพอใจไหมบลาบี้
อืม
ทำไมปรับปรุงบ้านต้องใช้เวลาขนาดนั้นไม่ไม่ไม่เรื่องเงินเรื่องนั้นไม่มีปัญหาเรื่องเวลาเน่ะ โอเค ขอบคุณมากครับไม่เป็นไร เอ้ยขี่ลาหรือไงเนี่ยเร็วหน่อยได้ไหมฮะ อ้าวอุ้ย
อืม
ศิวะ ท่านเองเหรอเนี่ย
ข้าไม่เจอเจ้าตั้งนานเนอะภาวดาสและคิดว่าจะมาเจอสักหน่อยนะ
ใช่คือพักเนี้ยผมยุ่งมากเลยนะแต่ว่าทำไมท่านถึงมาขับรถได้ล่ะเนี่ย
ข้าเป็นคนขับให้เจ้าตลอดเวลาภาวดาสหมายถึงขับดันชีวิตเจ้า ข้าแน่ใจว่าเจ้ารู้
เฮ้ยระวังเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุหรอก
เออ ข้าไม่เคยทำเจ้าเจ็บนะภาวดาส ว่าแต่เจ้ากลายเป็นคนคุ้นเคยนั่งหลังคนขับไปแล้วภาวดาส พระเจ้าควบคุมรถเมื่อมนุษย์เริ่มขับเคลื่อนอยู่ข้างหลังเมื่อถึงตอนนั้นความหยิ่งยโสก็จะเริ่มมีมากขึ้น ข้ามีคำแนะนำให้เจ้า
หืม
เลิกขับอยู่ข้างหลังได้แล้ว ข้ากำลังพาเจ้าไปในทางที่ถูก
ขอเวลาเดี๋ยวนะ อ๋อครับโทนี่ ไม่มีอะไรสำคัญครับ เอ่อผมแค่ อ๋อทุกอย่างเรียบร้อยครับผมมีโปรเจกต์ใหญ่จะเสนอบริษัทด้วย เอกสารอยู่กับผมถ้าถึงออฟฟิศแล้วจะโทรหาทันทีขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมาก ครับ เอ้ยนี่นี่ศิวะ ขับดีๆหน่อยได้ไหม
ผมไม่ใช่ศิวะครับ ผมชันกา
ฉันกา เอาละขับไป
เจ้าไม่คิดว่าเจ้ากำลังทำผิดอยู่อย่างนั้นน่ะเหรอ เงินนี่เป็นของคนอื่นนะภวันดาสว่าแต่เจ้ากลายเป็นคุ้นเคยนั่งหลังคนขับไปแล้วนะภวันดาส ข้ามีคำแนะนำให้เจ้า
หืม
เลิกขับอยู่ข้างหลัง ข้ากำลังพาเจ้าไปในทางที่ถูกต้อง